หมอมาปั่นจักรยานหน่อยได้ไหม ได้ไหม หนูไม่ลงแล้วหมอมาจะปั่นยังไงอะ ฮะ ขอหมอมานั่งปั่นแป๊บเดียวได้ไหม ได้ไหม ขออนุญาตปั่นจักรยานหน่อยได้ไหม ได้ไหม ไม่ได้เหรอ โอ้โห ยึดเลยดู ยึดเลย ยึดจักรยานเขาเลยคราวนี้ ยึดเลย ขอปั่นหน่อยได้ไหม ขอมามาปั่นหน่อยได้ไหม ได้ไหม อนุญาตเปล่า ได้ไหม ขอปั่นหน่อย ขอมามาปั่นหน่อยได้ไหมอ่ะ ได้ไหมอ่ะ ได้ไหม ขอมามาปั่นหน่อยได้ไหม หวง หวง จักรยานใครเนี่ย จักรยานใคร ของหนูเหรอ ของหนูเหรอ ขอมามาปั่นหน่อยได้ไหมอ่ะ ได้ไหมเออเออ เออเออ โอ้ยร้ายอ่ะ ควรเจ็บด้วยอ่ะ โอ้ยเลือดออกเลย อุ้ย โอ้ยเป็นไงเลือดออกเลย ลูน่าข่วนทีเลือดออกเลย โคตรห่วงอ่ะ ดูดิ โคตรห่วงเลย จักรยานของใครเนี่ย ของหม่าม้าไม่ใช่ของหนูดู ไม่ยอมให้หม่าม้าปั่นจักรยานข่วนเขาอีก ร้ายมากเลย โอ้